เชลซีเจ๊าจืดบอร์นมัธเขียวอ่อนชัดๆพอชย้ำทุกอย่างต้องใช้เวลา เผย ห้า ดีลหน้าร้อนที่เชลซีควรเซ็น เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับ ติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับ เฮ้ย เอ้ยมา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 อ่ะสวัสดีตอนเช้า สวัสดีตอนเช้าอีกทีหนึ่งนะครับผมมาติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับผมอ้าวมาเช้านี้นะครับผมมีอะไรมาเล่าให้ฟังบ้างนะก็ คนที่มาดูครั้งแรกผมทำไปต่อๆไว้ให้ข้างล่างนะสามารถกระโดดไปกระโดดมาดูตอนที่สนใจหรือว่าจะดูจนรวดเดียวจบก็ทำได้เหมือนกันฝากไว้ด้วยนะครับ อ่ะก่อนจะไปเริ่มนะครับผมขอฝากไว้ด้วยเลยกับอันนี้นะครับ A Ray of Sunshine นะใครที่มองหาดอกไม้ในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักคนพิเศษนะครับผมก็ทักไปได้เลยทั้งแฟนเพจแล้วก็ ไลน์แอดติดตามได้ใน TikTok Instagram แล้วก็ในเว็บไซต์ A Ray of Sunshine ฝากไว้ด้วยนะครับ มามาเข้าเรื่องของเรากันเลยแล้วกันนะครับผมไปเริ่มกันที่ <laughs> ผลบอลเมื่อคืนผลบอลเมื่อคืนนะครับผมมีแข่งกันสองคู่นะเชลซีนะครับผมเปิดบ้านเออไปเยือนนะครับผมไปเยือนบอร์นมัธนะเดี๋ยวก็เสมอไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับผมแล้วก็ เอ่ออาร์เซนอลนะครับผมก็เมื่อวานก็เล่นเป็นคู่ดึกนะเจอกับเอเวอร์ตันนะครับผมก็ชนะนะชนะในนาทีท้ายๆนะครับผมได้ประตูจากเลียนโดทอสซานะก็ชนะไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผมอาร์เตต้าก็มานะมาชนะเอเวอร์ตันได้เป็นครั้งแรกด้วยนะก็อ่ะโอเค ไปพูดถึงของเรากันนะครับผมก็ เดี๋ยววันนี้วันนี้ย้ำวันนี้ย้ำมีไลฟ์นะครับผมมีไลฟ์เดี๋ยวมาเจอกันในไลฟ์เนาะเมื่อวานอย่างที่บอกไปนะครับผมไม่มีไลฟ์เนี่ยเพราะว่าเน็ตเน่าเน็ตเน่านะครับผมพอๆกับฟอร์มทีมกูเมื่อวานเลยเวนก็ อ่ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับผมบทสัมภาษณ์สถิติอะไรต่างๆนะแล้วก็ความเห็นที่เกิดขึ้นในเกมเดี๋ยวไว้มาเจอกันนะครับผมแต่ก็ ตอนนี้น่าจะโดนล้อแน่นอนนะครับผมเขียวอ่อนเขียวอ่อนแน่นอนเขียวอ่อนชัดๆเลยนะครับผมก็ตอนแรกเขาเออเขียวเหนียวซับหรือเปล่าไม่ใช่ออกเขียวอ่อนเลยนะครับผมก็ มีหลายๆอย่างต้องพูดถึง มีเรื่องน่าเสียดายแล้วก็สิ่งที่ต้องพัฒนาเยอะเหมือนกันนะครับผมก็เอาจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อวานเนี่ย รูปเกม ก็ก็ครองครองเกมได้ทั้งเกมอยู่แล้วเออแบบเขาเรียกนะครองเกมแล้วก็เขาแทบไม่หือไม่อือกับเราเลยนะแต่แค่เราไม่เด็ดขาดไม่เด็ดขาดเท่านั้นเองนะครับผมก็ เป็นสิ่งที่พอจะต้องเอามาพัฒนากับทีมต่อไปนะทีนี้อ่ะ มันเนี่ยพอนอกจากฟอร์มการเล่นแล้วเนี่ยมันมีพูดถึงสถิติแย่ๆที่เกิดขึ้นด้วยนะครับผมอ่ะออปตาโจนะบอกว่าเชลซีเนี่ยทำได้แค่ห้าประตูในพรีเมียร์ลีกนะครับผมฤดูกาลนี้เนี่ยจนถึงตอนนี้เนี่ยทำไปได้แค่ห้าประตูนะครับผมในห้านัดเนี่ยน้อยที่สุดนะตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า หนึ่งเก้าเก้าหกนะครับผมเมื่อพวกเขาเนี่ยตอนนั้นน่ะจบลงที่อันดับที่สิบเอ็ดนะครับผมก็ <laughs> มีบางอย่างมีบางอย่างบอกมีบางอย่าง ให้คิดตามนะครับผมทีนี้ อ่ะเขาบอกอีกนะในออฟตาโจเนี่ยบอกว่านับตั้งแต่เกรแฮมพอตเตอร์เนี่ยชนะเกมเกมเยือนสองนัดในพรีเมียร์ลีกนะครับผมซึ่งเป็นสองเกมแรกที่คุมเชลซีนะก็คือคริสตัลพาเลซนะครับผมแล้วก็ชนะแอสตันวิลล่านะในเดือนตุลาปี สองพันยี่สิบสอง หลังจากนั้นเชลซีเก็บชัยชนะได้เพียงสองเกมจากสิบหกนัดที่ไปเยือนนะครับผมเนี่ยก็เป็นเสมอห้าแล้วก็แพ้เก้านะก็ ยังเข็นไม่ขึ้นยังเข็นไม่ขึ้นทีนี้ อ่ะจากผลงานของเชลซีผ่านไปสถิติของเชลซีผ่านไปก็เทเลกราฟนะครับผมก็สถิติมาเล่าให้ฟังด้วยว่าสิบสี่นัดหลังสุดของโปเชตติโน่ในพรีเมียร์ลีกนะไม่ชนะใครเลยนะครับผมเสมอไปสี่แพ้ไปถึงสิบนัดเลยนะก็ ก็นอกจากทีมแล้วก็ต้องพัฒนาเรื่องของฟอร์มการเล่นด้วยนะการตัดสินใจอะไรต่างๆผมว่าช้าเกินไปช้าเกินไปเนาะแล้วก็ การฝืนใช้นักเตะในหลายๆตำแหน่งที่มันไม่ค่อยลงล็อกมันก็ทำให้เกิดคำถามนะว่าเอ้ยทำไมทำได้แค่นี้แล้วท้ายเกมทำไมเอ้ยเปลี่ยนชิลเวลล์ลงมาได้แล้วทำไมตั้งทู่ซีใช้โควิลอยู่ตั้งนานเนาะแล้วท้ายๆเกมเตียโกซิลบามีอาการบาดเจ็บอีกนู่นนี่นั่นมันทำให้ มันทำให้มีคำถามแหละกับกับการเปลี่ยนตัวเนาะเออแล้วก็ความกดดันที่มันจะเกิดขึ้นน่ะมันจะตามมาอยู่แล้วด้วยเหมือนกันนะครับผมทีนี้ อ่ะพอพูดถึงนะครับผมแนวทางการเล่นล่ะพอชเนี่ยบอกว่ายังไงพอชบอกว่ายังไงนะครับผมพอชเนี่ยบอกว่า ผมเนี่ยอ่ะถ้าถามนะว่าแบบผลงานเล่นเมื่อวานเนี่ยผมรู้สึกยังไงจะร้องไห้หรือจะบ่นหรือเปล่านะครับผมไม่เลยผมเนี่ยจำเป็นต้องยอมรับกับความท้าทายนี้และต้องมองในแง่บวกเข้าไว้นะครับผมทุกๆทีมมันจะเกิดการแข่งขันอยู่แล้วแหละและมันเป็นเรื่องยากนะครับผมแต่ไม่ว่ามันจะยุติธรรมหรือไม่ยุติธรรมนี่คือสภาวะที่มันเกิดขึ้นเราจำเป็นต้องยอมรับเราต้องมองบวกและใจเย็นกันเข้าไว้เราจะไม่เปลี่ยนแปลงแนวทางที่เราจะทำในเรื่องต่างๆจากนั้นเนี่ยเราก็มีความคิดเราก็มีความคิดในมุมของเราเหมือนกันมีความเป็นจริงนะครับผมในมุมมองของเราและวิธีการที่เราใช้ประเมินทีมจากสภาวะทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าเรากำลังทำในสิ่งที่ดีมากๆดีกว่าที่ผู้คนเนี่ยจะมาคาดหวังนะครับผมแล้วก็แต่ความคาดหวังของเชลซีเนี่ยคือการเอาชนะให้ได้ในทุกๆนัดอยู่แล้วเราเนี่ยกำลังสร้างบางอย่างและเราต้องเชื่อมั่นในสิ่งนั้นมีนักเตะดาวรุ่งที่จำเป็นต้องรู้ถึงความหมายของการเป็นนักเตะเชลซีและความหมายของการได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกนะครับผมอ่ะสั้นๆประมาณนี้เดี๋ยว เอ่อเดี๋ยวตัวเต็มนะครับผมเดี๋ยวไปเล่าให้ฟังในไลฟ์หลังเกมคืนนี้แล้วกันนะอ่ะก็คือถ้าสรุปจากบทความนี้นะยังไม่รวบมาทั้งหมดนะครับผมอ่ะก็คือยังมั่นใจอยู่ในแนวทางการเล่นนี้นะครับผมแล้วก็จริงๆในบทบทความเต็มเนี่ยมันก็จะมีแบบพูดถึงฟอร์มของนักเตะแต่ละคนแล้วก็ที่มาที่ไปของการจัดตัวแบบนี้ด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองเปิดกว้างกันแล้วเดี๋ยวเย็นนี้คืนนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันในไลฟ์หลังเกมอีกทีหนึ่งแล้วกันแต่ก็ มันยังมีคำถามนะมันยังมีคำถามกับสิ่งที่สิ่งที่พอชทำนะครับผมในคืนแบบตั้งแต่ตั้งแต่เปิดมาจนถึงตอนนี้นี่แหละเออมันปัจจัยมันหลายอย่างด้วยเหมือนกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปว่ากันอีกทีคืนนี้นะโอเคเอาก่อนจะไปที่ข่าวสุดท้ายนะครับผมอ่ะใครที่ฟังอยู่ตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เลี้ยงเราด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะโอเคทีนี้เนี่ย ข่าวต่อไปที่จะพูดถึงนะครับผมเป็นรายงานจากโรมาโน่เป็นความเห็นของโรมาโน่แล้วกันนะครับผมบอกว่า เฮ้ยซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยมีหลายตัวเลยนะที่เชลซีเนี่ยควรจะเซ็นมีหลายดีลเลยที่เชลซีควรจะเซ็นนะครับผมเริ่มต้นที่คนนี้ก่อนนะครับผมอ่ะ มาเซโรโบโซวิชนะครับผมอันนี้เนี่ยก็ชัดอยู่แล้วนะเออไปอัลนาเซอร์นะครับผมแล้วก็มันก็คือเขาบอกว่าเชลซีเนี่ยมีจังหวะที่จะเซ็นตัวประสบการณ์ได้นะครับผมหนึ่งในนั้นก็คือโบโซวิชนะก็ เอ่อด้วยฟอร์มการเล่นแหละด้วยฟอร์มการเล่นที่ช่วยที่ช่วยอินเตอร์นะก่อนหน้านี้นะครับผมแล้วก็ไม่มีข่าวกับใครเลยและสุดท้ายเนี่ยก็ย้ายไปที่อัลนาเซอร์นะก็ พอมันมาถึงตอนนี้เนี่ยที่เชลซีเนี่ยต้องการตัวที่มีประสบการณ์ในการควบคุมแดนกลางเนี่ยมันก็มันก็นึกถึงเนาะนึกถึงดีลที่ผ่านมาไม่เอาเนี่ยจริงๆโบโซวิชเอยหรืออีกคนนึงนะครับผมนั่นก็คือมาโกไบลตินะครับผมที่ตอนนี้เนี่ยย้ายไปที่อัลอาลีอัลอาราบีอัลอาราบีนะครับผมก็ก่อนหน้านี้ก็โอ้โหเออมันก็น่าจะมีข่าวเหมือนกันเนาะแต่อายุหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้ เออเราไม่เข้าไปหาในดีลนั้นแล้วกันเนาะมันก็น่าเสียดายน่าเสียดายนะครับผมก็ เนี่ยถ้าลองคิดภาพนะเรามีตัวที่มีประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะโบโซวิชหรือว่าจะเป็นไวรัติหรือว่าจะเป็นตัวอื่นที่ยังมีอยู่มันอาจจะทำให้รูปแบบในการเข้าทำในเกมของเราเนี่ยมันมันต่างออกไปก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะอ่ะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกอ่ะพอมันผ่านไปแล้วเนี่ยก็อ่ะก็ต้องไปเริ่มกันใหม่แล้วกันในแดนกลางนะเช่นเดียวกันกับ หน้าเป้า นะครับผมอันนี้เนี่ย เขาบอกว่าเป็นอีกดีลหนึ่งที่น่าเสียดายนะครับผมก็กับดูซานมาลาโฮวิชนะที่ตอนนั้นเรามีโอกาสที่จะเซ็นเนาะด้วยการแลกตัวกับลูกากูแล้วก็เพิ่มเงินให้เขาอีกนิดหน่อยนะแต่บอร์ดแล้วก็โพเชติโนตัดสินใจว่าจะทำให้ไม่เกิดเรื่องนี้ขึ้นนะครับผมแล้วก็ วันเสาร์วันเสาร์เนาะวลาโฮวิชก็เหมาสองด้วยนะในเกมที่ชนะเอ่อลาซิโอไปสามประตูต่อหนึ่งด้วยนะครับผมก็น่าเสียดายน่าเสียดายแล้วก็ไม่รู้ว่า โอกาสนี้เอ้ยแบบการที่จะเซ็นวลาโฮวิชเนี่ยมันจะกลับมาอีกด้วยหรือเปล่าเหมือนกันนะครับผมก็เดี๋ยวต้องไปรอดูช่วงตลาดมกราอีกทีหนึ่งแล้วกันนะอ่ะอันนี้คือตัวที่เราพลาดไปนะทีนี้เอาขาออกที่เราพลาดบ้างล่ะ อ่ะเริ่มต้นที่อาร์มันโดโบยาก่อนอ่ะ โรมาโน่บอกว่าเอ้ยอาร์มันโดโบยาเนี่ยที่มิลานเขาเที่ยวไร้เที่ยวคือเราอยู่นะเขาอยากจะเซ็นเนี่ยแล้วเราก็ไม่ปล่อยนะก็แล้วตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ากลับมาจะเป็นยังไงถ้าสมมติกลับมาแล้วดีเป็นการตัดอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกของทีมของบอร์ดก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันแต่ถ้าไม่ดีล่ะมันจะกลายเป็นดีลแบบคารามาสันโอดอยเมื่อแบบเป็นดีลที่สองในรูปแบบนี้หรือเปล่าก็อ่ะต้องรอติดตามกันเวลาแหละเวลาจะเป็นตัวบอกตัวพิสูจน์ทั้งหมดนะครับผมรอติดตามกันต่อไปแล้วกันขอให้กลับมาแล้วดีแล้วกันขอให้ขอให้การเก็บไว้เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องของบอร์ดบริหารแล้วกันนะครับผมอ่ะเช่นเดียวกันกับคนนี้เหมือนกันนะกับ <laughs> รีไวโควิลนะครับผมรีไวโควิลเนี่ยก็อ่ะเราเห็นเราชัดอยู่แล้วแหละชัดเจนอยู่แล้วอันนี้เนี่ยผมเอ่อผมคิดว่า อ่ะเขายกตัวอย่างนะเพราะไอ้การที่ไม่ไปลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลที่ก็อยากจะได้เหมือนกันนะครับผมแต่เขาไม่พูดถึงไบรตันนะไม่ได้พูดถึงไบรตันว่าเอ้ยทำไมไม่ย้ายไปไบรตันหรืออะไรประมาณนี้แต่ก็ เออเขาบอกว่าเนี่ยเป็นดีลที่มีโอกาสที่จะปล่อยออกไปได้ด้วยเหมือนกันแต่ผมว่ากับโควิลค่อนข้างชัดเจนว่าเราอยากให้เขาเป็นอนาคตของทีมมากกว่าเราเลยไม่ปล่อยเขาออกไปนะก็ ในทั้งหมดสี่ดีลที่เขาพูดถึงเนี่ยผมก็เออไม่ค่อยมีคำถามอะไรกับโควิลนะเออเพราะว่าก็ดูทรงดูอะไรต่างๆแล้วเนี่ยมันแค่ต้องรอให้น้องปรับตัวเออกับแผนการเล่นแล้วก็แล้วก็ต้องให้โค้ชด้วยเนี่ยแหละที่ ใช้เลือกใช้น้องให้มันถูกที่ถูกเวลาด้วยเนาะก็อ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าฤดูกาลที่เหลือโควิลจะพัฒนาฟอร์มจะช่วยเหลือทีมอะไรได้มากน้อยแค่ไหนก็เดี๋ยวต้องรอติดตามเมื่อวานน่าเสียดายด้วยนะยิงเข้าไปแล้วแล้วไปถลำล้ำหน้าไปนิดนึงนะไม่งั้นก็อ่าได้ได้ประตูได้ประตูประเดิมไปของตัวเองไปแล้วด้วยเหมือนกันอ่ะก็ไปว่ากันต่อไปในนัดต่อๆไปแล้วกันนะครับอ่ะโอเค นั่นนะครับผมก็เป็นทั้งหมดของ Bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะก่อนจะจากกันไปนะครับผมขอฝากไปด้วยเลยกับ A Ray of Sunshine นะใครที่มองหาดอกไม้ในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักคนพิเศษนะครับผมก็ทักไปได้เลยทั้งแฟนเพจแล้วก็ ไลน์แอดติดตามได้ใน TikTok Instagram แล้วก็ในเว็บไซต์ A Ray of Sunshine ฝากไปด้วยนะครับผมใครมีเพื่อนใครมีน้องที่จะรับปริญญาอ่ะก็ทักไปได้ด้วยเหมือนกันนะอ่ะฝากไปด้วยนะครับผมอ่ะแล้วนั่นก็เป็นทั้งหมดของ Bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะครับอ่ะแป๊บนึงนะอ่ะโอเคคิดเห็นยังไงกับข่าววันนี้นะเมื่อวานดูดูจบหรือเปล่าอ่ะดูไม่จบหรือยังไงอ่ะเดี๋ยวไปเจอกันนะเดี๋ยวไปเจอกันในไลฟ์หลังเกมคืนนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปเปิดบทสัมภาษณ์เต็มๆของพอร์ตกันนะอย่าเพิ่งตัดสินเขาแล้วกันนะครับผมอ่ะแล้วก็ห้าดีลหน้าร้อนที่ควรจะเซ็นอ่ะคิดว่ายังไงอ่ะลองแชร์มาดูแล้วกันนะเราอ่านคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับผมเราเราอ่านคอมเมนต์แล้วตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ บาย